อ่ะ ค่ะ กลับมาอีกทีหนึ่ง เมื่อสักครู่เรา อาจกันไปถึงตอนสร้างกำแพงเมือง นะคะ ตอนนี้เราก็ได้สร้างป้อม เพิ่มอีก สองป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้ว เราก็กดนี่ ค่ะ เราก็มาสร้างทหารกันต่อเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากได้ตัวนี้ นะคะ หรือว่าตัวนี้เราก็สามารถ คือถ้ามันเป็นทึมๆ ก็คือเราจะยังสร้างเพิ่มไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใช้วัตถุดิบตามที่มันกำหนด ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวนี้มันก็จะขึ้นค่ะ สองอันนี้ คือเราต้องการโล่กับดาบใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็สร้างเลย กดรูปโล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อผลิตอาวุธ ค่ะ แล้วก็สร้าง Blacksmith Workshop นะคะ อันนี้กดเลย อ๋อ สร้างเรียบร้อยแล้วนี่นา โอเคค่ะ คือมีอยู่แล้วก็ สร้างโล่ด้วย นี่ค่ะ ตังหมดนะคะ ขาย โอเคค่ะ อืม ปรับความเร็วเกมนิดนึง เรียบร้อยนะคะ ก็ ระหว่างนี้เราทำอะไรกันดีล่ะ ก็สร้าง Blacksmith ขึ้นไปยืนข้างบน เพื่อขึ้นไปเฝ้าปืนหน้าไม้ของเรานะคะ ค่ะ สร้างที่ตัดไม้เพิ่มอีก อืม ตรงนี้ ค่ะ ก็พอสร้างไปสักพักคนเราก็หมดอีกแล้วนะคะ สร้างบ้านเพิ่ม ทุกครั้งที่สร้างบ้านเพิ่มนะคะ คนมันจะเยอะขึ้นแล้วมันก็จะทำให้อาหารเราอะ ปริมาณการกินเนี่ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราต้องคอยผลิตอาหารเพิ่มตลอดเวลานะคะ ค่ะ ดาบผลิตแล้วสองอันเรียบร้อยนะคะ ก็ด้วยความรวดเร็ว แล้วทีนี้พอเราจะ พอเรามีข้าวสาลี นะคะ ตรงนี้ ข้าวสาลีนี่กินไม่ได้นะคะ เราต้องเอาไปแปรรูปให้เป็นแป้งเพื่อเอาไปทำขนมปังนะคะ การจะสร้างโรงโม่แป้ง เราจำเป็นต้องใช้ไม้ไม้เราหมดแล้วตอนนี้นะคะ ค่ะ เราก็สร้างอันนี้ กดรูปเคียวนะคะ เราก็กดที่เป็นรูปมิล เขียนว่ามิลนะคะ กังหัน ตรงนี้เราก็สร้างไป ค่ะ ใช้คนงานสามคนนะคะ นี่นี่อืม เราก็ขายอาวุธได้ด้วยนะคะ อืม โอเค แล้วก็สร้างต่อไป ค่ะ ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นนี้นะคะ ที่เราขุดไว้ในตอนแรกเลย คลิปแรกเลยนี่ ก็จะได้น้ำรอบเมืองสมใจนะคะ แล้วก็เอาคนมายืนเกะกะตรงนี้ไปเก็บซะ ไปยืนข้างบนละกันนะ นี่ค่ะ โอเค ค่ะ ตอนนี้เราก็สังเกตที่คลังเก็บอาวุธของเรานะคะ มันก็จะมีดาบหก โล่หกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเรียกทหารถืออาวุธได้แล้ว ในการกดนี่ค่ะ ค่ะ คนว่างงานห้านะคะ ก็สร้างเลย อืม โอเค เห็นไหม มันก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ค่ะ นี่ก็คือสร้างทหารได้ตามนี้นะคะ แล้วถ้าหาได้พล อยากได้พลขี่ม้าตรงนี้ จะทำยังไงนะคะ ก็ต้องรอเพื่อจะสร้างโรงม้านะคะ โอเค ระหว่างนี้ เราก็ได้หินมาพอสมควร แล้วก็มาสร้างเมืองของเราให้แข็งแรงทนทานนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสร้างกำแพงเมืองไม่จำเป็นต้องสร้างสองชั้นก็ได้นะคะ จะมาบุกแล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้างสองชั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคน บางคนไม่สร้างกำแพงเมืองเลยก็มีนะคะ <laughs> โอเค นี่นะคะ หน้าไม้ที่เราสร้างไปสังเกตมันก็จะยิงเองนะคะ เวลาศัตรูเข้ามาใกล้ๆจุดเหลืองๆนี่ ก็สร้างเมืองของเราโดยเราไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะคะ <chuckles> โอเคค่ะ เราก็ได้เมืองสวยงามของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สร้างทหารเบื้องต้นได้แล้ว นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่า นี่ จากที่เราสร้างโรงโม่แป้งเมื่อกี้เราก็ได้แป้งมาแล้วนะคะ ได้แป้งแล้ว เราก็สร้างที่ผลิตขนมปังได้โดยการกดรูปเคียวนะคะ เบเกอรี่ ตรงนี้กดที่เป็นรูปขนมปังนี่ค่ะ แล้วก็ สร้างตรงไหนก็ได้ ขอตรงนี้นะคะ สร้างสัก สามไว้ก่อน ค่ะ สังเกตได้ว่าพอเราสร้างที่ผลิตอาหารเยอะนะคะ อาหารก็จะเยอะตรงนี้ค่ะ แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มได้โดยไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าอาหารเราจะหมด โอเคค่ะ ก็หินเนื้อขายไปได้ ค่ะ ค่ะ แล้ว เราก็มาต่อกัน นะคะ ไม่ใช่ว่าผลิตได้แค่ก่อเหล็กกับดาบนะคะ ก็สามารถผลิตลูกตุ้มปืนหน้าไม้ ธนู ธนูไม้หรือไม่ก็ นี่ค่ะ เกราะหนังวัวนะคะ โดยเราจำเป็นถ้าเราจะสร้าง คนยิงธนูหรือคนลูกตุ้มนี้นะคะ เราจำเป็นต้องใช้เกราะหนังวัวตรงนี้กับปืนหน้าไม้ เกราะหนังวัวสร้างได้โดยการ มันจะเอาวัวนะคะ ไปฆ่าแล้วก็เอาหนังของมันน่ะนะ มาทำเป็นเสื้อเกราะให้เรา ในเมื่อเรามีวัวแล้วเราก็ สร้างเลยนะคะ กดลูกโล่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ Tanner's Workshop อันนี้ ตรงไหนก็ได้เหมือนเดิม สองอัน ละกัน ตังหมด อ่ะ ขาย นะคะ อืม ค่ะ ค่ะ จากที่เรา พอเรามีที่ตอนนี้ แล้วค่ะ มีแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ธนูแล้วเนี่ย เราก็ กด เนี่ยค่ะ กดที่ บ้านคนทำธนู เนี่ยค่ะนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าไม้ก็ได้ค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะทำธนูธรรมดาหรือหน้าไม้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าไม้ สองอันเลย เพราะตอนนี้ธนูเราก็ยังไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือใครจะสร้างเพิ่มก็ได้ค่ะ แล้วแต่ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ ไป อาหารก็ขายได้นะคะ นี่เงินเริ่มมา แล้ว ตรงนี้ ค่ะ เราก็จะรอจนกว่าจะมี คนนี้ให้กดนะคะ แล้วระหว่างนี้เราก็ไปลองสร้างม้าดูนะคะ โดยการกดรูป Castle Building นะคะ หรือรูปไอคอนรูปป้อมตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดที่รูปนี่นะคะ คันธนูตรงนี้ แล้วก็กดนี่ค่ะ Stables นะคะ คือที่เป็นคอกม้ากดสร้างค่ะ ค่ะ อันนี้คือหนึ่งคอกจะได้ม้าสี่ตัวเท่านั้นนะคะ แล้วพอม้านี่ถ้าหากว่าใช้ไปแล้วเราก็ไม่สามารถรอให้ม้ามันมาอีกได้นะคะ เราต้องลบออกไปแล้วก็กดสร้างใหม่เท่านั้นเลย ค่ะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดู ตอนนี้ก็รอม้ากันก่อนค่ะ อ่า เป็นม้าสีดำมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ One horse available ตรงนี้ค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วก็รอจนมันมีสี่ตัวก่อนละกันเนาะ ค่ะ โอเค แล้วก็ขายของไปเรื่อยๆ อืม ไม่ค่อยใช้ธนูก็ขายธนู ค่ะ ก็ไปสำรวจ ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรออะไรหลายๆอย่างตรงนี้นะคะ เราก็ถ้าหากว่าเราก็ว่างๆเราก็มานั่งตกแต่งปราสาทของเรานะคะ ด้วยการปักธงนะคะ กดรูปบ้านแล้วก็กดรูปดอกไม้นะคะ เป็นเครื่องประดับตกแต่ง ตรงนี้แล้วก็มีธงให้เลือกหลายแบบนะคะ แล้วก็ปักเอาไว้ก็ได้ เพื่อเป็นการแสดงอำนาจอะไรของเรานะคะ นี่ แล้วก็ปักธงไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ ไม่เสียตังค์ด้วย ค่ะ แล้วเราม้าเราก็มีสี่ตัวแล้วนะคะ แล้วก็กดไอคอนนี้ นี่ที่เราสร้างไว้เหมือนเดิมค่ะ สังเกตได้ว่าสีมันก็จะสดๆตรงนี้แล้วนะคะ แสดงว่าสามารถเรียกออกมาได้แล้วค่ะ มีม้าสี่ตัวนะคะ แล้วก็กดเรียกได้เลย ค่ะ พอม้าหมดมันก็จะไม่มาแล้ว นี่ ค่ะ สังเกตได้ว่าคอกม้าม้าหายไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถรอให้มันมาเพิ่มใหม่ได้ เรา มันก็กลายเป็นขยะดีๆนะคะ แล้วก็ลบมันทิ้งไป อ่ะ สะพานหายไปด้วยเลย สร้างใหม่ นี่ค่ะ เงินเราก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สังเกตได้ว่าตอนนี้เราก็สามารถ เราก็มีกองกำลังอยู่ขนาดย่อมๆนะคะ แล้วก็บังคับให้มันเดินไปตรงไหนก็ได้ แล้วก็เรียกทหารม้าก่อน ลองวิ่งมา นี่ค่ะ ซูมออกนะ ค่ะ โอเค แล้วก็มาดูคลังอาวุธของเรากันต่อ ตอนนี้เกาะเราก็มีหน้าไม้เราก็มีแล้วนะคะ แล้วก็เรียกพลธนูถือหน้าไม้ Crossbow Man นะคะ มีสามอัน เราก็เรียกได้สามคน ค่ะ พลธนูหน้าไม้นี่ก็ ข้อดีของมันนะคะ ก็คือยิงแรงแล้วก็ยิงไกลแล้วก็ยิงแม่นนะคะ มากๆ แต่ว่าก็ไม่สามารถเดินไปยิงไปได้ แล้วก็เคลื่อนไหวช้าด้วย ค่ะ เมื่อกี้ที่มันมาบุกก็ตายไปแล้วนะคะ ด้วยฝีมือพลม้าคนเก่งของเรานั่นเอง ค่ะ ขนมปังก็มีแล้ว เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือการสร้างเมืองนะคะ สร้างกองกำลังทหารพื้นฐานนะคะ ปกติก็เราสามารถสร้างได้เรื่อยๆ สร้างได้เยอะกว่านี้อีกมากมายนะคะ แต่นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเพื่อให้เล่นเป็นเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สำหรับเกม Stronghold นี่ก็เป็นตัวเกมที่เก่ามากแล้ว ยังไงก็มีระบบที่ไม่ซับซ้อนอะไรอย่างที่เห็นนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตาม
Feel the power.